สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่วัดเอ่งตอหย่านะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ค่อนข้างใจกลางเมืองย่างกุ้งเลยนะ วัดนี้ก็จะอยู่ห่างจาก downtown นะครับของย่างกุ้งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ไม่ไกลจากกุเหลด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว เราเข้าไปภายในวัดนะครับ วัดนี้ก็ค่อนข้างเก่าแก่นะเห็นถ้าผมดูจากประวัติเนี่ยก็ประมาณ 170 กว่าปีมาแล้วนะ วัดนี้นะครับ อยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้งด้วย นะครับ เดี๋ยว เราเข้าไปดูข้างในนะครับ แล้วผมก็จะเล่าประวัติบางส่วนที่ผมพอค้นหาได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมาไหว้พระนะครับเพราะวัดนี้อาจจะเป็นวัดที่ไม่ค่อย รู้จักนะครับในหมู่ของนักท่องเที่ยวไทยสักเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นวัดที่ชาวพม่าชอบมาขอพรกันนะครับ ผมก็จะพา เพื่อนๆไปในวัดของพม่านะครับ ที่คนพม่าเขานิยมไปขอพรนะครับขอพรโดยตรงเลยนะครับ ผม อาจจะไม่ใช่เป็นจุดที่ทัวร์ไทยหรือทัวร์ต่างๆ พาเที่ยวสักเท่าไหร่โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ โอเค เดี๋ยว วัดอยู่ข้างหน้านะครับ เอ่งตอหย่านะครับผมนี่ เดี๋ยวซื้อ ของไหว้ก่อน
အဖြူလေးလားဟုတ် အဲ့ဒါဒါရောင်အဝါ
เดี๋ยวผมรอซื้อในส่วนของดอกไม้ที่จะไปไหว้พระก่อนนะครับผม โอเค มาดูก่อน
ကျေးဇူးပါ
Sorry, this how much?
Oh, to the 5,000. This one is 3,000. This one.
อันนี้ 3,000
This one 2,000.
2,000 5,000.
Yeah. Yes, to the 5,000.
อ๋อโอเคเจตุบา โอเค please แบบเนี้ย same same อาตูดูแบอาตูดูแบอาตูดูแบเนี่ย
တူတူပဲ တူတူပဲ
5,000
5,000
โอเคโอเคโอเค
Hello, you are birthday?
ฮะ
You are birthday Sunday, Monday, Tuesday,
Saturday.
Saturday.
Yeah.
Saturday flower, Saturday umbrella.
ฮะ Saturday flower เหรอ
Saturday flower, Saturday umbrella. ဒီမှာတော့တမီတော့ရအောင်
โอเค
နော် Okay.
โอเคโอเคโอเค ต้องเป็นวันด้วยนะ วันเสาร์ อ๋อ
Hello.
อันนี้ชอบ
ကို ပစ္စနေကိုလာ
<laughs>
ကိုပစ္စနေကိုလာ
ตัวละ
Saturday umbrella,
อันนี้เอากงลงกับปลาเล่าเนี่ย
Saturday ဟိုလုံးဟိုက9000နော်ဟုတ်လား
อันนี้งานเทา
ဒါက10,000 ကျပ်
ฮะ
10,000 ကျပ်
เทนตองอาตาตอง
တန် တန်
เทนเทน
ကိုပေးပြရလားအဲ့လိုတန်ဒီရွက်ထဲ
อันนี้ตาตอง
อืม
อ๋ออากงลงกับตาตอง
ဟို လုံး
อ่ะก็คือหมดเนี่ย10,000โอเค ไม่เป็นไร เรา full option โอเค โอเค
Okay.
โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เราต้องถอดรองเท้านะ ถอดถุงเท้ารองเท้า
မစားတယ်လိုက်တော့
อ๋อโอเค รองเท้าวางไว้นี่ โอเคครับ ในช่วงที่ผมพาทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศ รอบๆวัดนะครับ ผมก็มีการค้นหาประวัติวัดนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ วัดนี้นะครับ เจดีย์เอ่งตอหยานะครับ เอ่งตอหยานะครับเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาใน สมัยกษัตริย์กงบาวนะครับ เพราะว่าเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงและมีอำนาจในยุคของกงบาวนะครับ โดยเขาบอกว่าวัดนี้สร้างมาแล้วประมาณ 170 กว่าปีมาแล้วนะครับผม เองต่อเนี่ยครับภาษาพม่าจะแปลว่าบ้านหรือที่พักนะครับผม ส่วนยานี่จะแปลว่าร่องรอยนะครับ ถ้าแปลรวมกันก็จะมีความหมายว่า ร่องรอยของบ้านที่พักนะครับ คนพม่าครับเขามีความเชื่อนะครับว่า สถานที่พื้นที่ถ้าคู่ควรกับคนไหนนะครับ คนนั้นก็จะได้เป็นเจ้าของนะครับผม ดังนั้นวัดนี้อาจจะเป็นที่นิยมของชาวพม่าในการมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่ดินและก็อสังหาริมทรัพย์นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคน เดินดู รอบๆวัดแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ครับเมื่อกี้ผมก็ไปทำบุญนะครับ นี่ครับ 10,000 จ้านะครับ เพราะเขาจะมีจุดที่ให้เราได้ทำบุญนะครับผม ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ใครจะทำบุญเท่าไหร่นะครับ ก็เรามาไหว้พระนะครับ ก็ควรที่จะทำนุบำรุงนะครับ ในส่วนของวัดพื้นที่นั้นด้วยนะครับผมตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ เวลาตอนนี้ก็คือ 10 โมงกว่าและเกือบจะ 11 โมงแล้วนะครับผมเกือบ 11 โมงแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะครับ 25 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ซึ่งผมจะอัปเดตในวันที่ผมมาเที่ยวนะครับ มาไหว้พระต่างๆนะครับ จะได้ทุกคนได้รู้นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับ ทุกคนก็จะได้ว่าโอเค สามารถที่จะมาไหว้พระท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยครับณตอนนี้ในเมืองย่างกุ้งผมว่าค่อนข้างที่จะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะแล้วทัวร์ค่อนข้างมีเยอะแล้วนะ ผมค่อนข้างเห็นมีการจัดทัวร์และทัวร์ไหว้พระก็เริ่มมีมาแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเดินดู บรรยากาศรอบๆวัดนี้นะครับผม ตรงจุดข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นเป็นจุดที่ เราอยากทำบุญนะครับผมจะทำบุญก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เขียนชื่อนะครับ แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะทำบุญนะครับผมแล้วก็จะมีใบเหมือนอนุโมทนา บุญมาให้นะครับ ในรอบๆวัดนะครับเขาก็จะมีรอบองค์เจดีย์นะ จะมีจุดไหว้พระนะครับ มีอยู่ที่ผมนับดูมีอยู่4มุมนะเป็นศาลา แล้วก็มีพระที่ เราจะเข้าไปไหว้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการ รดน้ำนะครับ ตามวันเกิดพระวันเกิดแต่เป็นภาษาพม่าหมดเลยอะแต่จะดูนักษัตรนะครับนักษัตร ไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไรด้วย ของผมวันเสาร์นะครับ จริงๆต้องเป็นรูปของ พญานาคหรืองู โอเค เรามาเดินดูรอบๆกันแล้วกัน นี่ครับในการรดน้ำวันประจำวันเกิดนะครับเขาจะลดตามอายุแล้วก็บวกหนึ่งนะครับผมถ้าใครอายุค่อนข้างเยอะนี่ก็ อาจจะ ลดค่อนข้างนานนิดนึงนะ วัดตรงนี้ก็ไม่ได้พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม แล้วเป็นวัดที่ นักท่องเที่ยวค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็นที่รู้จักส่วนใหญ่จะเป็นชาวพม่านะครับจะมาไหว้ขอพรกันนี่ผมเจอแล้ว งูนี่คือวันเสาร์นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาไหว้มารดน้ำตรงนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนดูบรรยากาศกัน แดดค่อนข้างร้อนมากๆ ตรงจุดนี้เป็นจุดศาลานะครับ หลบร้อนได้ดีเลยเย็นมากเลยเข้ามา <laughs> ข้างนอกร้อนมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตัวไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปไหว้พระในศาลาด้านหน้า เดี๋ยวด้านหน้าทางเข้าตรงนี้ ตอนนี้ในประเทศพม่านะครับ ระบบการสแกนจ่ายเงินนี้ค่อนข้างเป็นที่แพร่หลายค่อนข้างเยอะนะครับ ในร้านค้าต่างๆ แม้แต่วัดและที่ทำบุญก็สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ ค่อนข้างเหมือนประเทศไทยเลย โอเค ขอตัวไหว้พระก่อนครับผม หลังจากไหว้พระเสร็จนะครับ ผมก็จะมารดน้ำนะครับ ประจำวันเกิดนะครับ ก็คือนี่ครับ เราดูจากนักษัตร ผมวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็คือเป็นพญานาคหรืองูใหญ่ การรดนะครับ เราต้องรดตามอายุมากกว่าอายุบวกหนึ่งนะครับผม ก็ผมอาจจะต้องเยอะ รดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอรดน้ำพระประจำวันเกิดก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปที่มาไหว้พระนะครับ ที่วัดเอ่งตอหย่านะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับจะมีชื่อเสียงในการมาไหว้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องที่พักที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าใครมาที่เที่ยวที่เมืองย่างกุ้งนะครับ วัดนี้อย่าลืมมาไหว้นะครับ เป็นวัดที่บางทีคนไทยก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่นะครับผม แต่เป็นวัดที่ชาวพม่าจะให้ความนับถือแล้วก็มาขอพรกันมากนะครับ ก็คือถ้าใครมาไหว้แล้วอยากจะมีขอพรเกี่ยวกับสมหวังได้ในเรื่องของที่อยู่ที่พักหรือที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับที่ดินนะครับผม ก็มาไหว้ขอพรกับวัดที่วัดนี้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับที่มาไหว้พระที่วัดเจดีย์เอ่งตอหย่าก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม